มาเคลียร์พื้นที่ก่อนเนาะค่ะ ใบกลมๆนั่นก็คือ ต้นเคยตายพี่น้อง ต้นเคยตายแม่ยายปลูก อันนี้เอาเม็ดจากคนในบ้านนั่นแหละพี่น้องมาหว่านลง เยอะเกิน ส่วนต้นกล้ามักหุ่งก็คือ เอาออกเป็นโจมแล้วพี่น้อง เพื่อที่สิเอาต้นถุงเงินถุงทองพี่น้องมาลงปลูกในดินเลยตรงนี้แหละ ตอนแรกก็เปลี่ยนลงกระถางใหญ่แล้วเนาะ เปลี่ยนกระถางใหม่ แต่ว่าพอเบิ่งก้นกระถางก็เห็นไหลเขาพี่น้อง ทะลุกระถางมีหลายนะ ก็เลยตัดสินใจ เอาออกจากกระถางก็จะเอาปลูกลงดินเลยพี่น้อง อันนี้คือไหลของเขานะคะ อันใหญ่ๆคือไหล เส้นน้อยๆขาวๆนั่นก็คือรากเขาค่ะ ถุงเงินถุงทอง สิเพาะขยายไหลเขานั่นแหละพี่น้อง เฮาอยากให้แตกหน่อหลายก็เอาไหลเขามาขยายไว้เนาะเพื่อที่สิเอาไหลเขาออกง่ายๆ เฮาก็เอาสายยางนี่แหละพี่น้อง มาฉีดน้ำล้าง สิได้เอาไหลเขาออกง่ายๆด้วยนะคะ หักก็มีพี่น้องบ่เป็นหยังเสียงดังแน่จักหน่อยพี่น้อง สีข้าวด้วยนะคะ เปิดลงสีพี่น้องเลย แล้วก็มาเพาะขยายถุงเงินถุงทองนำ อันนี้ไหลที่แยกออกมาในชาม แล้วก็เฮาก็หักเป็นท่อนๆพี่น้อง หักเป็นท่อนเล็กท่อนใหญ่ก็ตามใจมักหั่นแหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ผ่านไปประมาณเกือบเดือนแล้วพี่น้องเนี่ย อันนี้ต้นที่อยู่ในดินนะคะ เนี่ย เขาก็สดชื่นดี ส่วนในถุงก็ยังอยู่ต้นเคยตายแม่ยายปลูก อันนี้ก็มีตำนานเล่ากันมาอยู่เนาะ หรือว่าต้นส้มซื่นนะพี่น้อง เคยกินอยู่ ลูกสีม่วงใสๆเป็นพวง กลิ่นหอมสมุนไพร มาลุ้นหน่อนำกันพี่น้อง ไหลที่เพาะขยายไว้ อันนี้เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ แล้วก็เอาถุงยางคลุมอีกเทื่อนึง ใส่กระถางพี่น้อง อันนี้ @Yaisom เอาดินกบอีกรอบนึง ตอนเพาะชำ ตอนเพาะขยายไว้นะพี่น้อง กำลังเริ่มแทงหน่อนะคะ หลังจากเปิดแล้วผ่านไปอีก3มื้อพี่น้องนี่มาเบิ่งอีกนี่ อันนี้ต้นที่อยู่ในดินนะคะ เวลาเช้ามืด ถุงเงินถุงทอง อันนี้ยังบ่แตกหน่อพี่น้อง เพราะว่าหักไหลเขาออกเบิดแล้วเนาะ ยังบ่แตกหน่อเลยพี่น้อง ส่วนต้นเคยตายก็ยังอยู่พี่น้อง เอาไว้ให้ต้นเขาใหญ่แล้วค่อยปลูก เป็นสมุนไพรพี่น้อง เขาบอกว่าถอนพิษงูก็ได้พี่น้อง อันนี้ ยังไม่เคยลองหรอก เพิ่งจะปลูกนะคะ มีอย่างก็อยากปลูกไว้เนาะ เบิ่งตอนเช้ามืดยังบ่พอ พอแจ้งมาพี่น้อง มาเบิ่งต่ออีกนี่ เห็นบ่พี่น้อง หน่อเขาแทงขึ้นหลายเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้แทงยังไม่หมดนะคะ ช่วงแรกนับประมาณ 18 หน่อพี่น้อง นับไปนับมาได้ 21 หน่อ อันนี้ขนาดแทงยังไม่หมดนะคะ ยังสิแทงขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้การเพาะขยายของไหลถุงเงินถุงทองพี่น้อง ขยายง่าย และก็แทงหน่อเร็วอีกพี่น้อง ถุงเงินถุงทอง